วิ่งกับเดินเร็วแบบไหนเผาผลาญพลังงานได้มากกว่ากันครับ หลายคนที่อยากออกกำลังกายนะครับเพื่อลดน้ำหนักหรือเผาผลาญแคลอรี่ มักสงสัยว่าวิ่งหรือเดินเร็ว แบบไหนเผาผลาญพลังงานได้มากกว่ากันครับ จากข้อมูลเทรนเนอร์ประจำ Playground Fitness นะครับจังหวัดเชียงใหม่ได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเอาไว้ว่ามีคน 3 คนครับ เช่นนาย A นาย B และนาย C มีน้ำหนักที่เท่ากันอยู่ที่ 72 กิโลกรัม วิ่งและเดินในระยะทางที่เท่ากันคือ 1 ไมล์หรือ 1.6 กิโลเมตร พลังงานที่ทุกคนเผาผลาญได้มีดังนี้ครับ นาย A วิ่งด้วยความเร็ว 3.4 นาทีต่อกิโลเมตร เข้าเส้นชัยในเวลา 18 นาที จะเผาผลาญพลังงานได้ 409 กิโลแคลอรี่ครับ นาย B วิ่งด้วยความเร็ว 6 นาทีต่อกิโลเมตร เข้าเส้นชัยในเวลา 30 นาที จะเผาผลาญพลังงาน 378 กิโลแคลอรี่ครับ นาย C วิ่งด้วยความเร็ว 8 นาทีต่อกิโลเมตร เข้าเส้นชัยในเวลา 40 นาที จะเผาผลาญพลังงานได้ 319 กิโลแคลอรี่ครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ แม้ว่านาย A จะใช้เวลาวิ่งน้อยกว่านาย C มาก เพราะว่าวิ่งเร็วกว่า แต่สังเกตดูนะครับ จะพบว่านาย A เผาผลาญพลังงานมากกว่านาย C แค่ 90 กิโลแคลอรี่เท่านั้นครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ แม้หลายคนคิดว่าการวิ่งเร็วๆ สามารถช่วยเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นได้มาก แต่จริงๆ มันก็มีปัจจัยอื่นๆ ที่สำคัญช่วยเผาผลาญพลังงานได้มากกว่า ซึ่งปัจจัยนั้นนะครับก็คือระยะทางกับน้ำหนักตัวครับ เพราะว่าระยะทางที่มาก หรือยิ่งวิ่งเดินเยอะมันจะยิ่งเผาผลาญพลังงานได้มากครับ ขณะที่น้ำหนักตัวมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเผาผลาญพลังงานได้มากตามไปโดยปริยายครับ ส่วนปัจจัยที่มีผลในการเผาผลาญพลังงานน้อยกว่าเพื่อนก็คือเวลาและความเหนื่อยที่ใช้ในการวิ่งหรือเดินครับ สรุปง่ายๆนะครับว่าหากอยากออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญพลังงานจริงๆ สามารถเดินเร็ว ในระดับที่เหนื่อยหอบเบาๆ แทนการวิ่งเร็วๆได้อาจจะใช้เวลามากกว่า เพื่อให้ได้ระยะทางเท่ากันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายครับ รู้แบบนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องตะบี้ตะบันวิ่งด้วยความเร็วแบบโอลิมปิกก็ได้ครับ